สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะครับ หลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาท่านผู้ชมครับยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเล่นกันมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเล่นเอาเป็นหวัดกันไปหลายคน โรคที่มาจากสงกรานต์ก็เยอะนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวจะไล่เรียงในช่วงท้ายครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ก็จริง สิบเก้า เมษายน แต่สงกรานต์ยังไม่จบเพียงแค่วันนี้ครับ คุณสู้เราช่วยจำได้ใช่ไหมฮะ คุณสู้เราช่วย ล่าสุดท่านผู้ชมครับ ก็มีการเปิดโครงการขยายเวลาครับอ่าตอนแรกจะจบลงไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้รัฐบาลนั้นก็ขยายเวลาไปจนถึงวันสิ้นเดือนนี้ครับ โดยมาตรการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสองมาตรการสำคัญได้แก่ลดผ่อนลดดอกอ่าอันนี้ลูกหนี้รายย่อยที่มีสินเชื่อแบบผ่อนชำระนะครับ และนอกจากนั้นครับมาตรการจ่ายปิดจบสำหรับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสียนะครับ ก็คงต้องติดตามรายละเอียดนะครับ มีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับท่านผู้ชมที่สนใจหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ไม่ได้บอกหวยนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม คือเบอร์โทรของ call center อันนี้ call center ดีนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสถาบันการเงินที่สนับสนุนอีกหลากหลายนะครับ ลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามนะครับ คุณสู้เราช่วยขยายเวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ